ตัวอย่างมีแล้วนะ วิ่งให้ถึงบอลชกเต็มมือ หลังมือตรงนี้ แท็กแท็กพร้อมปึ๊บตามมุ่งมั่นที่เร็ววิ่ง ชกสองมือเลยสองมือเลยวิ่งให้ถึงก่อนมามาต่อปึ๊บปึ๊บลุกไปเร็วเร็วปึ๊บสองมือสองมือระวังข้อต่อเร็วปึ๊บลุกปึ๊บปึ๊บ ไม่เป็นไรมามามาปึ๊บปึ๊บมาลุกลุกปึ๊บ นี่ต่อต่อสี่ใบครึ่งทางแล้วเร็วเร็ว เร็วขึ้นมามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระแทกหน่อยสิงหน่อยกระแทกหน่อย ปึ๊บมามามาปึ๊บเร็วเร็วนิดเดียวนิดเดียว ต่อต่อต่อ สองใบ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 โอเคเร็วมาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ วิทย์เต็มที่สวยต่อต่อสุดท้ายสุดท้าย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เร็วเร็วเร็ว